ข่าวดีสำหรับผู้ป่วยโรคกระดูกและข้อ เป็นครั้งแรกในเยอรมันที่นักวิทยาศาสตร์ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการคิดค้นยาเม็ดฟู่เพื่อรักษาโรคกระดูกและข้อ โดยการใช้สารสกัดเอนไซม์ที่ได้รับการพัฒนาโดยการกระตุ้นการทำงานแบบพิเศษที่สุด ผสมผสานกับการใช้สมุนไพรธรรมชาติที่เรียกว่า Boca ด้วยเทคโนโลยี Super Activated Enzyme เอนไซม์ในร่างกายจะส่งผลตรงต่อสารออกฤทธิ์ใน Boca ทำให้สามารถดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว และมุ่งเน้นไปที่การส่งเสริมผลในบริเวณที่เป็นโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง สามารถลดอาการปวดได้อย่างรวดเร็ว และออกฤทธิ์ต้านการอักเสบ จึงช่วยปกป้องเซลล์กระดูกอ่อนข้อต่อ เพิ่มความสามารถในการสร้างกระดูกอ่อนข้อต่อ ชะลอความเสื่อม รวมถึงเสริมสร้างกระดูกและข้อต่อที่แข็งแรง พบว่าผู้ป่วยใช้เวลาน้อยกว่า 1 สัปดาห์ในการลดอาการบวมและอักเสบอย่างเห็นได้ชัด รวมถึงอาการปวดและความรู้สึกไม่สบายตัว โดยหลังจากใช้ยาน้อยกว่า 1 เดือน ผู้ป่วยจะรู้สึกได้ถึงความสบายและยืดหยุ่นที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อเคลื่อนไหว
เม็ดฟู่ Boca นะครับที่ใช้เทคโนโลยีเอนไซม์ Super Active ของเยอรมันนะครับ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้ถึง 89 เท่าเมื่อเทียบกับเครื่องดื่มอื่นๆนะครับ และที่สำคัญประเทศเยอรมันนีจะเป็นประเทศมีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกในด้านการรักษาปัญหากระดูกและก็ข้อนะครับ ออกฤทธิ์ Hapagoside ในเม็ดฟู่ Boca นะครับจะช่วยกำจัดที่บาดเจ็บได้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งจะช่วยลดความปวดเจ็บได้อย่างรวดเร็วนะครับ หลังจากใช้งานเพียง 7-10 วันนะครับ พิเศษเม็ดฟู่ Boca นะครับได้ประกอบจากสมุนไพรธรรมชาติ 100% นะครับ ไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีผลข้างเคียง แล้วก็ไม่มีส่งผลต่อกระเพาะอาหารแล้วก็ตับไตด้วยนะครับ ใช้งานได้อย่างสะดวกนะครับ แค่ผสมน้ำดื่มนะครับ
ปัจจุบันเนี้ยผมทานยาตัวเนี้ยมาได้ประมาณ 3 เดือนแล้ว ชีวิตของผมเหมือนคนปกติมาก เหมือนแต่ก่อนที่ยังไม่เคยเป็นโรคไขข้อเลยเวลาไปทำงานนั่งนานๆเมื่อยผมก็บิดตัวไปมาได้ โดยที่ไม่เจ็บปวดแผ่นหลังอีกแล้ว ขึ้นลงบันไดก็ไม่ได้เจ็บขาเจ็บเข่าอีกต่อไป คือผมใช้ชีวิตประจำวันทุกวันนี้ ผมก็ลืมไปแล้วว่าผมมีการไขข้อ ต้องขอบคุณ Boca มากครับ ที่ทำให้ผมและครอบครัวได้กลับมามีความสุขต้องขอบคุณ Boca จริงๆ ขอบคุณมากครับ
หลังจากที่ทานเม็ดฟู่ได้10 กว่าวันนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีอาการปวดแล้วนะคะ เข่าทั้งสองข้างอันนี้ก็แบบยืดได้สบายๆ ไม่มีรอยแดงบวมเลยนะคะ ขึ้นยืนนั่งลงอย่างเงี้ยได้อย่างรวดเร็วเลย เหมือนกับว่าไม่เคยเจ็บปวดมาก่อนเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณ Boca มากๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีมากๆเลยอะค่ะทำให้อาการข้อต่อตรงเนี้ยหายไปนะคะและให้รู้สึกแบบดีขึ้นไม่ได้รู้สึกแบบเจ็บปวดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะยาเม็ดฟู่ Boca เนี่ยเยี่ยมมากจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ